สวัสดีครับ วันนี้ สายๆนะครับ เรามาชมการ ย้ายกุฏิไม้ไผ่นะครับ ซึ่งกุฏิ มีทั้งหมด 10 หลัง นะครับ ตอนนี้เราทำการย้ายกุฏิ10 หลังจาก ศาลาสิ้นคิดนะครับ จะเอามาไว้โซนฝั่งแม่ชี นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังทำการเคลื่อนย้าย นะครับ เรามาดูกันย้ายกัน ซึ่งกุฏิไม้ไผ่นี้ก็เป็นกุฏิที่ เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้ เป็นที่พักชั่วคราวเนาะ นะครับของแม่ชีเรา ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ของเราเนาะ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ระวังหลังคาด้วย
จริงๆเราจะเอาไปไว้ตรงสวนไผ่ด้านข้างอนาคอนด้านี่แหละ นะครับ แต่เนื่องจากว่าเราจะต้องมีการปรับ พื้นนะครับ พระอาจารย์ชัยให้ปรับพื้นเทปูนนะครับ ก่อนที่เราจะเอากุฏิไปตั้งนะครับ เราก็เลย นำมา ไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะนี่นะครับ ยกแล้ว
ยาวเข้าไปยาวเข้าไป เข้าไปเดี๋ยวตรงไปตรงไปตรงมาตรงมา
อ่ะ มาเลยเข้ามาลึกๆเลย นี่นะครับทั้งพอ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  เยี่ยมนี่นะครับ เรียบร้อย ตอนนี้วางแล้ว3 หลัง นะครับ ใครเห็นประโยชน์นี้นะครับ สามารถที่จะ ร่วมสร้าง นะครับ ที่อยู่เนาะนะครับ ให้ผู้ปฏิบัติธรรม กุฏิพระกุฏิแม่ชีฆราวาสเนาะผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ในวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ เรามาช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย นะครับ ยกละ ยกยกยก ยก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  ยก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  เยี่ยม นี่ เยี่ยม นี่ สุดยอดสุดยอด กำลังพลเราสุดยอด นะครับ ทั้งหมด10หลังนะครับตอนนี้เราย้ายมาแล้ว6หลังเหลือ4หลังเนาะ นะครับย้ายมาแล้ว4 6นะครับตอนนี้ตั้งอยู่ตรงอนาคอนด้านี้4หลังนะครับ เดี๋ยวรถกำลังไป ย้ายมาอีก ก็ต้องใช้ กำลัง ออกแรงช่วยๆกันนะครับ พื้นที่ที่จะเอามาตั้ง นะครับก็จะอยู่โซนนี้นะครับ สวนไผ่กินรี นะครับ นี่คือบริเวณกุฏิ10หลังใหม่นะครับจะมาอยู่โซนนี้นะครับ สวนไผ่กินรี โรงเย็บผ้ากินรีนะครับซึ่ง มีการปลูกเป็นป่าไผ่โซนนี้นะครับดอกทานตะวันสวย นะครับโซนนี้ก็จะอยู่ข้างๆกับอนาคอนดานะครับ ตอนนี้กำลังปรับพื้นที่นะครับปรับพื้นที่ เพื่อจะนำกุฏิไม้ไผ่มาลงตรงนี้ นะครับจะลงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถนนทาง เดินนะครับก็จะมีต้นไผ่ซ้ายขวา ซึ่งมีการเคลื่อนย้ายมาก่อนนี้แล้วคือ2หลัง นะครับ ดอกไม้กำลังสวยกำลัง นะครับดอกไม้กำลังสวย
ครูบาฉัตร ไม่ครูบาฉัตรมาก่อนตรงนั้นแล้วก็ ท่านโทรมาบอก
สองหลังแรกที่มาแล้วนะครับอยู่นี้นะครับนี่เอาลงมาแล้ว เดี๋ยวหลังที่สอง
แดง ยกขึ้นมาไว้ตรง
นี่นะครับ ส่วนนี้นะครับก็มีสองหลังแรก นะครับก็จะเป็น หมู่บ้านรองชั่วคราวใช่ไหม
ใช่
เป็นเรือนรับรองไม้ไผ่ชั่วคราว นะครับ ผู้ไปผู้มา
อภินันทนาการจากคุณแม่วันเพ็ญ
คุณแม่วันเพ็ญแม่ชีวันเพ็ญเนาะ
ร่วมกันกับหนูด้วย
นี่เขาบอกว่า
หนูก็เป็นคนหนูก็ร่วมด้วยหนูร่วมด้วย
เขาบอกว่าถ้าเรามีเป็นเหมือนกับผ้าใบกันสาด ไอ้คลุมข้างบนด้วยนี่มันจะอยู่ได้นาน
อ๋อ
มันจะอยู่ได้นาน
ไม่ต้องเปลี่ยนจากบ่อย
ใช่มันจะไม่ได้เปลี่ยนบ่อย
อ๋อจากจะไม่พังใช่ไหม
ใช่ใช่
ความอนุเคราะห์ <laughs> คนเด็กเขาบอก
ด้วยความ
หลวงตาบอกว่าใครออกไอเดียคนนั้นจ่ายตังค์
อนุเคราะห์ ใครออกความคิดคนนั้น
ที่อย่าง
ใช่
ออก
นี้นะ
ใช่ใช่
ตังค์ด้วย
ที่อย่างนี้นะยึดถือใช่
นั่นคือสโลแกนหลวงตานะคะ
ใช่ยึดถือคำครูบาอาจารย์ใช่ไหม
นะครับ นี่ก็เป็นทีมแม่ชีที่จะมาช่วยกันดูแลบริเวณนี้โซนนี้
แม่ไม่ได้แกงอะไร แกงอะไรไปถวายหลวงตา
ไม่ได้แกง
นี่นะครับ
เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวป้ายจะเอาให้ดู before กับ after มันเป็นยังไงว่าเก็บภาพไว้ทุกเหตุการณ์เลยค่ะ
ดีมากเลย
ตรงนี้มันเปลี่ยนแปลงไปสุดยอดมากและเหมาะมากการปฏิบัติธรรมตอนคืนนะ
เราจะมาดูอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้สุดยอดเลยโซนนี้
แสงจันทร์
นะครับ
แสงจันทร์นวลผ่อง
นะ
เพราะมันไม่มีต้นไม้อะไรเลยตรงนี้ไง
นะครับ
หลวงตาต้องการให้เป็นโซนไม้ไผ่ป่าไผ่เลย
เป็นโซนป่าไผ่เนาะเป็นโซนป่าไผ่
ใช่
โดยเป็นของแม่ชีบรรเพ็ญ
ใช่ค่ะแต่แม่ชีวันเพ็ญจะเป็น
<laughs> ต้องโดย
คน ออกอะไรคะเขาเรียกว่าอะไรบุกเบิกกับผู้บุกเบิก ป้าจะเป็นคนปฏิบัติการ
แล้ว เส้นนี้มันไปทะลุไอ้โซนที่เขากำลังเปิดใหม่ไหม
ใช่พ่อไปดูค่ะ
สวนไผ่อยู่ข้างใน
ต้นไผ่พ่อไปดูต้นไผ่
ที่ว่าพ่อแอลเขากำลังจะทำนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไปนู่น
หรือมันออกได้เหมือนกัน อ๋อ นะครับ เราสามารถที่จะ ไปโซนนี้แล้วทะลุ นะครับ
เข้าไปดูสินั่นคือไผ่ที่เราจะทำให้ก่อนปีที่แล้วเพื่อที่จะก่อนที่จะมาทำตรงเนี้ย
อ๋อนะครับ
เราจะปลูกไว้แบบนี้เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นสะพานดินใช่ไหม
โซนนี้ก็เป็นมีบ่อน้ำกินนารี
ใช่ตอนนี้บ่อน้ำกินเลย
หรือบ่อน้ำรูปหัวใจ
เมื่อก่อนมันจะเป็นหินนี้นะพ่อเนี่ยขึ้นอย่างนี้เลย เราก็เลยมาลองทำตรงนี้ดูเพื่อที่จะว่าไผ่มันจะขึ้นไหม
อ๋อ
ทีนี้ไผ่มันขึ้นได้เราก็เลยเปลี่ยนไปทำตรงนั้นเพื่อที่จะตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้ค่ะเนี่ย
โอ้โหนี่พอไผ่มันขึ้นมามันสวยแบบนี้เลย
ใช่ ใช่ ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้
โอ้โห
ก็เลยแล้วข้างล่างก็จะสามารถมาตั้งกุฏนั่ง
สุดยอดเลย ใช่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 
กดนั่งสมาธิแต่ทีนี้พระอาจารย์เอากดใหญ่มาแล้วมันก็
โอ
นี่คือ้ที่เราทำไว้ก่อนตรงนั้นเนี่ยพ่อดูหินดิ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มันจะเป็นโซนแบบนี้หมดเลยเห็นไหมมันไม่สามารถปลูกต้นไม้ได้
อ๋อเหรอ เลยเอาดินมาลงแล้วก็ปรับ
ใช่เราทำบิดบล็อกแล้วก็เอาดินมาลง
ดินมาลงแล้วก็ปลูกโอ้สวยสวยสวย
ใช่แล้วพ่อรู้ไหมมีแต่แม่ชีทำกัน
ได้สร้างเหตุ
ไม่หนูทำกันทั้งนั้นเลยเห็นไหม
สวยสวยสวย
เราเปลี่ยนแล้วถ้าเราไม่เอาดินขักนะน้ำมันจะเอาดินลงไปหมดเลย
ใช่ใช่ใช่มันก็จะชะลงไป
ที่ตรงนี้โอ้โหลงแม่ชีลงแรงเยอะมาก
ไม่เคยเข้ามาเลยโซนนี้
ผู้มาปฏิบัติธรรมโปรดปฏิบัติธรรมนะคะ เราลงที่เต็มที่
โซนนี้โอเคเลย
ค่ะ
เยี่ยมเลย ไม่เคยเข้ามาสักทีโซนนี้
ทำด้วยใจทำด้วยใจ
เยี่ยมเยี่ยมสาธุสาธุอนุโมทนากับแม่ชีไฟ สร้างเหตุเนาะ นะครับ
มันสวยจริงนะพ่อเนาะเห็นไหม
เอาอีกหนึ่งไหมไม่ครบนั่นน่ะ เหลืออีกหนึ่งขาถึงจะครบ
นั่นไง แปลว่าเคยผ่านมาใช่ไหม
<laughs> แซวแม่ชีสาว โอเคนะครับก็ ร่มรื่นนะครับแถวนี้
อันนี้เป็นกุฏิแม่จูลี่ค่ะ
อ๋อเหรอ
แก ทำไว้ถวายไว้ก็คือเป็นกุฏิรับรองของแกแต่ถ้าจะมีผู้ปฏิบัติธรรมมาแกก็ให้อยู่ก่อนแต่ถ้าแกกลับมาแกจะมาอยู่ตรงนี้
อ๋ อชีจูลี่มาอยู่ตรงนี้
แกถวายไว้สองหลังเนาะ
โอ้สาธุสาธุ
อันนี้ก็เลยขอหลังนี้
อ๋อคุณจูลี่ ตรงนี้นี่เอง
นี่ก็จูลี่ดำ
เนี่ย
คนดูแล
ไฟอยู่นี่เหรอ
ป๊าป๊าหลวงตาก็ทำให้เลยเพื่อที่จะได้ดูแลตรงนี้
โอ้สุดยอด ดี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 
ไม่ต้องให้คนงานมาจ่ายมันเสียเงินให้คนงานมาดูแลไง
เราดูแลเองได้เนาะ
ใช่ก็ท่านก็เลยสร้างจุดให้ตรงนี้เลย
ถือโอกาสสร้างเหตุ
ก็โอ้ยเหนื่อยมากนะแต่ก่อนนั้นนะเพราะเราทำคนเดียวแต่ตอนนี้เราจะมีเพื่อนมาช่วยแล้ว
ใช่ดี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 
ก็ดีค่ะขอบคุณครูบาอาจารย์ที่เห็นเหตุเนาะ
ต่อไปเราก็จะมี ใช่ใช่ใช่
ก็เห็นพ่อหนูทำงานหลายอย่างไงพ่อทำหลายที่มากก็เหนื่อยกับการกว่าจะมาตัดหญ้าทุกวันเนาะ
ดีดีดี
อันนี้ก็เป็นข้าวนะไม่ใช่หญ้านะข้าว <laughs> มันรกๆนะเรา
เอาเหรอ ข้าวเหรอเนี่ย
อยากดูว่ามันจะเกิดไหมเราอยากจะดูว่าข้าวมันจะเกิดไหมเพราะข้าวเนี่ยมันเป็นปัญญาได้เลยนะพ่อหนึ่งเม็ดน่ะ
อ๋อ เออเออ
หนึ่งต้นน่ะได้หลายรวงเลยนะเนี่ยถ้ากิเลสอะแค่หนึ่งกิเลสหนึ่งตัวมันจะสร้างภพสร้างภาพสร้างชาติได้เนี่ยมันจะเป็นธรรมะ
โอ้ สุดยอด เออ
ก็เลยลองดูว่ามันจะเกิดไหม แต่ตอนนี้ก็
เกิดนะสวยอยู่นะ
มันยังไม่ตั้งธงเลยพ่อแต่คิดว่ามันไม่มีน้ำแต่ก็
เออเนาะ
ตอนนี้ก็อะไรก็เปลี่ยนแปลงเนาะตามกาลเวลา
ดี ใช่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 
อะไรจะเกิดก็แล้วแต่ได้หมดรับได้หมดเพราะเรามาทิ้งเนาะเราไม่ได้มาสร้าง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
เปลี่ยนไปตามสถานการณ์
เนี่ย
ทดสอบจิตใจมากเลยนะเพราะไม่ใช่ง่ายๆนะต้นไผ่อะตอนแรกนะมันจะเราไม่รู้จักปลูกไง
อืม อืมอืม
มันจะดินมันจะอะไรนะน้ำมีปัญหาเรื่องน้ำไม่เกิด แล้วก็ไปหามาลงใหม่
โอ
เกิดแล้วใส่ติดกันไปใส่ห่าง
้ หาวิธีเหมือนกันเถอะ
ใช่พอเราได้แล้วตอนนี้นะมันกำลังจะติดนะเห็นไหมมันติดแล้ว
เออ
พอมันติดปุ๊บ
เขียวเลยจ้ะนี่
ก็ต้องมาเอาออกอีก <laughs> คือมันเป็นการขัดใจตัวเราให้เราได้ฝึกในการไม่ยึดติดเนาะไม่ยึดติดไม่ยึดมั่น
เออเออเออ ก็ธรรมชาติมันเป็นอนิจจัง
ค่ะนั่นก็เลยโอ้โห
ก็คือมันไม่มีอะไร ถาวรตลอดไป
เราตั้งใจอย่างนี้แต่มันเป็นอย่างนี้มันเป็นการ
การที่เรา
ขัดใจเนาะว่า
เจออะไรที่มันสามารถที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะเพราะว่าอย่างที่ครูบาชายบอกนะว่า
มันคือการเรียนรู้
ถ้าเราสร้างอารยชนถ้ายอมที่จะตัดตรงนี้เพื่อที่จะสร้างอารยชนเราก็ยอมเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่
<laughs>
มันคือการเรียนรู้
ค่ะแต่
สร้างได้ นะครับก็ เปลี่ยนแปลงได้
ถามว่าเสียดายไหมเราก็เสียดายเนาะเราสาทำอยากเห็นผลประโยชน์
ไม่ใช่
ผลสำเร็จของมัน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้หมด
ทุกอย่างทุกอย่างมัน
สวย
เป็นธรรมชาติเป็นกฎธรรมชาติ
ตอนคืนสวยมากนะพ่อตอนคืนอ่ะเพราะหนูทำจะได้เนี่ยตรงนี้หนูตั้งใจเป็นทางเดินจงกรมนะคะ
อืม อืม ติดไหมไฟตรงนี้ติดไหมตอนกลางคืน
ติดค่ะตอนเย็นติด
โอ้โห
เดินจงกรมดีมากค่ะ
เป็นทางเดิน
หลวงตาบอกหนูว่าตอนสมัยก่อนหลวงตาก็ชอบเดินขึ้นเขาลงเขา
อืม
หนูก็ไม่เข้าใจพอหนูมาเดินจงกรมตรงเนี้ยหนูเข้าใจเลยที่หลวงตาพูดว่ามันทางชันมากเลยนะโอ้มันเดินขึ้น
อืม อืมมันได้กำลังดี
เจ็บเจ็บใช่เราได้ลมดีมากเลย
ได้กำลังดี
ตรงนี้ได้ลมดี
เดี๋ยวเรารออีก
นี่
4หลัง เดี๋ยว4หลังน่าจะมา
ตอนคืนก็ ฟ้าสว่างเลยค่ะเพราะว่ามันไม่มี
ตอนกลางคืนก็เราได้แสงจันทร์
ใช่มันไม่มีต้นไม้
ตอนกลางวันเราได้แสงอาทิตย์ <laughs> ตอนนี้เรากำลังอยู่ใต้แสงอาทิตย์ นะ เดี๋ยวเรารออีกนะครับตรงนี้ก็คือ
จัดน้ำให้พ่อๆก่อน
นี่แหละ สวนไผ่นะครับสวนไผ่กินรี
ได้หรือยัง
เนาะ ตั้งชื่อขึ้นมาให้ ดูดีเนาะ โซนนี้เป็นโซนที่เราจะเอากุฏิทั้งหมด10หลังมาลงนะครับ ผู้ใดเห็นประโยชน์ อยากร่วมคนละเล็กคนละน้อย นะครับ สามารถที่จะ มาช่วยกันได้เนาะ น้ำอะไรก็ ไม่ลดเลือดเท่าน้ำใจเนาะ นี่นะครับน้ำที่ลดเลือดที่สุดคือน้ำใจ ยังไงก็มาช่วยกัน นะครับ สำหรับท่านที่ เห็นประโยชน์ นะครับเดี๋ยวเราเอามาวางไว้ ในโซนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวทำพื้น เสร็จแล้วแล้วค่อยขยับเข้าไปเนาะ นะครับ อันนี้ที่กำลัง เราเห็นอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่านาคอนดาคาเฟ่ นะครับให้บริการ ญาติธรรม กินน้ำ ขนมกาแฟได้นะครับ คุณ อ้นพระสุทธิดลคือครูบาฉายหรือเปล่าครับ ใช่ครับใช่ครับใช้ชื่อบัญชีของ ครูบาดลนะครับ เป็นบัญชี ใช้ ชื่อบัญชี นะครับของพระอาจารย์ดลนะครับ พวกเรามาช่วยกันเนาะ นะครับ คนละเล็กคนละน้อย สร้างเหตุสร้างประโยชน์ไปด้วยกัน เป็นที่อยู่ที่พักสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งแม่ชีฆราวาสนะได้ใช้ประโยชน์ มีอานิสงส์ นะครับมีอานิสงส์มากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นภูเขาเนาะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่นะครับก็เป็นภูเขา เราอยู่กันบนภูเขา นะครับเพราะฉะนั้น มีไปตรงไหนก็จะเห็นแต่หิน นะครับหินเป็นหลักภูเขา ที่มีหินเป็นหลัก มาละอีกสองหลังนะครับเดี๋ยวเราจะได้ ชมการยกกุฏิลง สองหลัง นี่นะครับ มาแล้ว สองหลัง ไปเดี๋ยวเรามา ช่วยกันยกลง มาแล้วมาแล้ว นี่ก็ ทั้งพระทั้ง สังกะรีฆราวาสเนาะช่วยกัน นะครับ ช่วยกันช่วยกัน ใช่ใช่ตรงนี้ให้ต้องให้พื้นที่เขา เอาไปฝั่งนู้นได้ครับ สองหลังสุดท้าย ยกแล้วยก ยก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  ยกยกยก เยี่ยม สุดยอดสุดยอด ยังเหรอ สวัสดีครับคุณสมใจ
รถเขาจะเข้าไม่ได้รถเขาจะเข้าไม่ได้
ไว้นู้นนะ แล้วลงแล้ว
ตรงนั้นน่าจะได้อีกหนึ่งหลังอยู่ มุมนี้ได้อยู่มุมนี้ได้อยู่มุมนี้ มุมนี้ได้อยู่หนึ่งหลังนี่ได้อยู่ นะครับ
ตามยาวนี่พอ
มันได้อยู่หรอก
ออกได้
ออกได้ออกได้
มันก็เบียดที่นี่ขาเบียด
ถือว่ากว้างอยู่
เบียดมันนี่ขุดนี่วัดคนนึง
ได้
เขาโค้งถอยหลังเข้าพ้นได้
ยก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  ยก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 
ไปเยอะไปเยอะ
สุดยอด โอ้ยได้ได้สบายสบาย ได้ได้ได้ โอ้ ถ้าเข้าแค่นี้ไม่ได้ไม่ต้องขับรถไปกรุงเทพ เหลืออีกสองหลังก็ตรงนั้นพอดีเลย สองหลังตรงนั้นลงจบเลย ได้อยู่ เป็นไร ใครเห็นประโยชน์เนาะวันนี้นะครับ วันนี้นะครับ มาชวนทำบุญ นะครับวันนี้มาชวนทำบุญนะครับ ใครอยากร่วมสร้างกุฏิไม้ไผ่ นะครับเลขบัญชีอยู่หน้าจอเลย คนละเล็กคนละน้อยนะครับ สร้างเสนาสนะที่อยู่อาศัยของพระเจ้าประสงค์ของแม่ชีของผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ ให้เป็นพอที่ได้หลบฝนหลบแดดเนาะ นะครับ มีสถานที่ที่เป็นส่วนตัว นะครับจะได้ ไม่ได้ไปอยู่รวมกัน ในที่ศาลารวมอย่างเงี้ยนะครับมันก็ หลวงตาบอกว่าอยู่รวมกันก็คุยกัน นะครับ มันก็ไม่สงบเนาะ นะครับแต่ถ้า มาอยู่คนละหลังคนละหลัง นะครับ มันก็จะเป็น ส่วนตัวขึ้น นะครับ ใคร เข้ามาชมแล้วช่วยแชร์ด้วย เนาะนะครับบ้านหลังสุดท้ายใช่ใช่ใช่ <laughs> นะครับช่วยแชร์ให้ ผู้ที่สนใจอยากร่วม นะครับ อยากร่วมสร้างเหตุ อยากร่วมทำบุญ นะครับ มีบุญมาฝาก ใครเห็นประโยชน์ก็ทำเอาเนาะ ครับ ตอนนี้เราย้ายมาแล้ว8หลังทั้งหมด10หลัง นะครับ เดี๋ยววันนี้ ปูนอิฐทรายน่าจะเข้าแล้วนะครับ พอเทเสร็จก็ รอปูนแห้งเนาะ วันสองวันก็น่าจะ เอาติดตั้งอย่างถาวรได้แล้วนะครับ ยังไงก็ขอเชิญชวนเนาะ นะครับใครที่ เห็นประโยชน์ ให้รีบสร้างเอา นะครับให้รีบสร้างเหตุเอา โอเค นะครับ ก็มาให้ชม
โรงเรียน
<laughs> นะครับให้ชม ดอกไม้สวยๆก่อนที่จะปิดไลฟ์เนาะนี่ ดอกเข็ม นะครับ เดี๋ยวนี้หลวงตาก็ให้ปลูกต้นไม้นะครับจะได้มี ต้นไม้นะครับ เป็นที่อยู่ของสัตว์ ป่าด้วยนะครับอยู่ด้วยกัน ครับ ต้นไม้ก็ช่วยยึดผืนดิน ให้ร่มเงา นะครับ ช่วย เป็นแหล่งน้ำ นะครับ ใครที่อยากมาช่วยนะครับหรือใครอยากมาปฏิบัติธรรม วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับก็ยินดีต้อนรับ สำหรับผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย นะครับเรามาเราก็จะได้ นะครับ อันนี้คือแม่ชีเรานะครับนี่ ไม่ใช่เดินแบบนะครับอันนี้แม่ชี กำลังจะเดินไปอนาคอนดานะครับ <laughs> เห็นเดินไปแถวนึกว่าเดินแบบไม่ใช่นะครับแม่ชี
พ่อแดงต้องทำทางเข้าบ้านให้หนูด้วยนะ
ได้เลย
เทปูนแล้วต้องเทให้ด้วยนะ
ได้ นะครับ ก็นะครับ สิ่งไหนที่ นะครับเป็นประโยชน์เนาะเรามาช่วยกันนะครับ สาธุนี่ไงนะครับคุณเอิ้นคุณอ้นเนาะ นะครับร่วมทำบุญแล้ว100 บาทนี่ไงสาธุนี่เห็นไหม นะครับผู้ฉลาด ย่อมเห็นประโยชน์นะครับ ครูบาชัยบอก นะ สามารถเห็นประโยชน์ นะครับ แล้วก็ครูบาชัยจะ ยกตัวอย่างเสมอนะครับว่า ในเล้าไก่ นี่นะครับ ในเล้าไก่มันก็มีไข่ไก่กับขี้ไก่ นะครับ เวลาเราเข้าไปในเล้า เราไปเอาอะไรออกมา นี่นะครับ เราเข้าไปเอาขี้ไก่หรือเราไปเอาไข่ไก่ออกมานะครับก็เป็นปริศนาธรรมเนาะ นะครับท่านให้ปริศนาธรรม นะครับอะไรที่ เป็นประโยชน์นะครับ อะไรที่ไม่เป็นโทษ อะไรที่ ไม่ควรจะไปสนใจนะครับอะไรที่ นำความทุกข์ใจเดือดร้อนใจมาให้ เราก็ไม่ต้องไปหยิบมันออกมาอย่างนี้นะครับ
ท่านสันดาน
โซนนี้นะครับโซนนี้ ก็อยู่เป็นโซนอนาคอนด้าเนาะ กำลัง <coughs> นี่ก็เอากุฏิมา มาวางไว้ชั่วคราวก่อน โอเคเนาะ นะครับวางไว้ชั่วคราวก่อน โอเคนะครับใคร เพิ่งเข้าชมหรือเพิ่งมาชมตอนหลังเนาะนะครับคงจะเห็นเลขบัญชีอยู่ที่ หน้าจอนะครับก็ร่วม ประโยชน์กันก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ชมไลฟ์อีกอาจจะมี ไลฟ์ในช่วงบ่ายเนาะเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะครับสำหรับในช่วงนี้ก็ขอจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมมาทักทาย แล้วก็มาร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับขอให้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ จนก้าวพ้นความทุกข์ทุกคนนะครับตามที่พระอาจารย์ตะวันท่านพูดเสมอนะครับ ก็จบเลยไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ